บ้านเรเวนคลอเราต้องไปท่าเรือ
เราต้องไปท่าเรือน่ะ
เอาเหรอ
อยู่ท่าเรือกริฟฟินดอร์อยู่ท่าเรือ
ท่าเรือท่าเรือ
ไอ้เหี้ยเอ้ยพูดละขึ้นว่ะไอ้เหี้ย ปี๊ดเลยว่ะกูปี๊ดเลยว่ะ
แต่ตั้งแต่นายโดนกักบริเวณนายรู้สึกว่านายเป็นเด็กดีขึ้นเยอะนะโจเค
ก็ยังไม่ได้สร้างปัญหาอะไรเลยอ่ะมันพูดเป็นดินไหมอ่ะ เฮ้ย ไอจอมันเด็กหน้าห้องไงคือมันหัวหน้าห้องไงศาสตราจารย์ก็ต้องเข้าข้างมันธรรมดาอยู่แล้วเฮียใครไปยุ่งกับเด็กเกเรอย่างเราถูกปะล่ะ แต่ศาสตราจารย์เอียงนะเมื่อกี้ ศาสตราจารย์เอียงนะ คะแนนจีบวิสัยกูยังไม่ทันสร้างเลยจะลบกูแล้ว เจ็ดเป็ด
ที่เราจะขึ้นฮอกวอตส์เนี่ย
ไม่แต่กูย้อน stream ก่อนมันพูดจริงนะเว้ย ใช่ปะคือมันพูดจริงปะไอจอนพูดจริงเนี่ยไอที่บอกว่าตายตายไปซะเนี่ยใช่ปะมันพูดจริงนะเว้ยไม่แมนเลยว่ะไอ้เหี้ย เดี๋ยวผ้าคลุมรัดคอแม่งเลยสัตว์
เพิ่ม Jo K Muller ไปด้วยคนหนึ่งได้ไหม
ได้สิเดี๋ยวบอกเลยเลยให้โอ้นายไม่ควรจอดไม้กวาดตรงนี้นะเพตอนนายต้องเข้ามาหน่อยไม่เป็นไร
ขอทางหน่อยขอทาง
ของนาย49วิน่ะ
ลงไง
เลยหย่อนเลยนะหย่อนไปไหม
เดี๋ยวก่อนนะ
ทำไมนะ
ได้เดี๋ยวทุกคนใจเย็นทุกคนใจเย็นคนที่
ไม่ได้พูดมันพูด
โอเค
ฉันจะบอกทางอะไรมา
มันพูดว่าอะไรมันใหม่แล้วเหรอทำไมมันไม่ตายตายไปซะอะไรสักอย่าง
เดี๋ยวไม่ต้องบอกทางฉันหน่อยสิ
อ๋อ
งดเงี้ย
โทนี่นายไปกับฉันก็ได้
นายเป็นอะไร
เอายังโรเบิร์ต
โจเคเดี๋ยวนายไปกับโทนี่ก็ได้นะเดี๋ยวฉันไปบอกทางโทนี่ก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวฉันมา
นายไปกับโทนี่ทำไมโทนี่หมายความว่าไง
คนที่จะจับเวลาเดินมาหาฉันนะส่วนคนที่จะไปฝึกนายขี่ไม้กวาดแล้วไปฝึกได้เลยจำไว้ว่าไม้กวาดต้องครบ5อันนะห้ามขาดไปแต่อันเดียว ได้สินายไปเลย
มันหวาดเสียวมากเลยนะโจเฟีย
นายอย่าขวางทางเพื่อนที่จะ landing นายไปเลย
หลอกมันหวาดเสียวทั้งกลัวมันจมน้ำ
นายรู้หรือเปล่าว่าเขาขี่ไม้กวาดกันไปทำไมอะโจเค
ไม่รู้เหมือนกัน
โจเค
รู้จักกีฬา
เดี๋ยวก่อน
โอลิมปิกไหมอะ
ฉันอยากให้คนนึงไปกับโจเคได้เพราะว่าฉัน เขาบอกว่าห้ามเข้านอกเส้นทางออกนอกเส้นทางนะโจเคอาจจะยังไม่รู้เส้นทาง
เส้นทางบ้างนายรู้ไหมนายไปกับโจเค
โจเคได้จะให้ฉันขี่หรือนายจะขี่
นายเป็นคนขี่ดีกว่า
โอเค
เอาโรเบิร์ตนายมาทำได้ไงอ่ะ
ฉันขอไปอีกรอบฉันน่าจะไปผิดทาง
อ้าวแม่กูขึ้นด้วยเหรอ
ได้เอาใหม่นะ
โอเค
1 2 3
นี่แล้วเราจะไปไหนอ่ะ
มันเป็นเส้นทางในการแข่งน่ะ
โอ้เธอ
นายเป็นชนะหรือเปล่า
ฉันอยากชนะ
นี่ขอลองหันกี่บ้างได้หรือเปล่า
ได้เลย
เฮ้ยเหี้ยเอ้ย
ผิดทางหรือเปล่า ถูกแล้วนี่ โอเคขอโทษที ทางนี้นะจำไว้
โดนแซงไปแล้วน่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะแซงคือ เหมือนจะแซงไม่ได้แล้วนะเขาเร็วมากเลย
เออส่งจมน้ำไปเนี่ย
วิโรบิท48วิ
โอเคโอเคใจเย็นนะระวังระวังระวัง
เอาไม้กวาดหนีไปหน่อยฉันขอจอดทางขวาหน่อย
ไม่อยู่
ฉันขอจอด
ให้เพื่อนไปก่อนนะรอ
โอเค
ค่อยไปดีกว่า
จำทางได้ไหมโจเค
ตัวกันอยู่
จำได้
ใช่แล้ว
อันนี้เป็นการซ้อมนะ
ยังไงบ้าง
เนี่ย
ต้องเปียกแหละ
ถามเมวิสไปไหน
เหมือนโทนี่จะ
นี่
เหมือนโทนี่จะ
ต้องทำยังไงบ้างเหรอเมวิส
แป๊บนึง
จริงเหรอ
สวัสดีโจเค
นายต้องไปลงชื่อที่นิตยสารเพื่อน
นั่นเดี๋ยวฉัน
เราลงชื่อไปแล้วนะ
เดี๋ยวรอมันโรเบิร์ตนายขึ้นมากับฉันหน่อยฉันว่า
ใครเป็นจะแรงเท่าเราวะ
เราอาจจะต้อง
ใจเย็นใจเย็นหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
ศาสตราจารย์เพิ่ม
โอเครอ
คงแรก
ทุกคนมาคัดกันหมด
อย่าพยายามเบียดเพื่อนออกมาข้างหน้า
ตอนนี้
ตรงนี้
เหลือกี่อัน
ยังไม่ใช่การคัดตัวนะเพื่อนๆเป็นการ
ใช่อันนี้คือการซ้อม
ฝึกเฉย การที่เรามาดูเส้นทางในการคัดตัวน่ะ
ฉันขอถามก่อนว่าอันนี้คือ
ฉันขอ
โอเคนายอยู่เฉยก่อนนายอยู่เฉยก่อน
เดี๋
ยวมันจะโดนเพื่อนเดี๋ยวมันจะโดน
อันนี้ไม่กวาดเหลือกี่อัน
ได้เรื่อยๆนะโทนี่ตรงนี้มันเป็นตอนฝึกเฉย
มันว่างอยู่
มี5ขาด2นี่
อ้าวมันหายไป
ฉันทำหล่นไปอันนึงอ่ะ
ไปไหนสอง
มีกัน
ไปทำหล่นนะ
ฉันไปกับโทนี่อ่ะแล้วโทนี่ทำหล่นไปอันนึง
ไปลองสินะ
โอ้นั้นนายลงก่อนโทนี่อย่าเพิ่ง
ไม่เอาไม้กวาดมาจากไหนกันวะ
ต่อเจอฉันต่อคิว
โอ้ตัวทีไม่น่าบอกเลย
อ๋อสี่ฉันจะบอกว่าเวลานายขับออกไปอ่ะนายไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะไม่ต้องดิ่งขึ้นหรือว่าดิ่งลงคือเหมือนกับว่าแรงดันของน้ำอ่ะมัน
จะไปด้วยไหม
กวาดได้นะเขาจะ
เมื่อกี้ไปมาแล้วรู้เส้นทางแล้ว
โอเคฉันเข้าใจแล้ว
โอเคนะอยากลอง
แต่เมื่อกี้ไม่ใช่นะ
ลองหน่อยได้หรือเปล่า
ภาพที่ฉันเห็นไม่ใช่นะ
ได้สิได้สิพูดลอยด้วยนะ
แล้วก็ปุ่งพื้น
พูดว่าอะไรนะ
ลอย
แป๊บนึงนี่โจเคฉัน
ลอยเหรอ
นั่นแหละแต่นายต้องขึ้นฝั่งเมื่อกี้ด้วยนะ
อย่าเพิ่งโจเค
ระวังด้วยนะ
โจเคนายใจเย็นก่อนนายเคยขี่ไม้กวาดหรือยัง
เคยแล้วเคยขโมยศาสตราจารย์ขี่ทีนึง
โอเคนายอย่านายใจเย็นนะใช้สตินะนายอย่าทำน้ำนะโอเคไหม
โอเค
โอเคคนข้างหน้าเนี่ยจะไปเลยไหมฉันให้สัญญาณออกตัวเลย
จับเวลาหรือเปล่าอันนี้
จะจับเวลาไหมทำไมเขาเงียบอ่ะ
ว่าไง
เออเอดิสันหรือเปล่านายอยู่หรือเปล่าเอดิสัน
เชี่ยกูซิ่งแน่เลยวะ
นี่นายหลับคาไม้กวาดแล้วเหรอ
ยังโอเคงั้นไม่เป็นไรโจเคมายืนข้างๆเอดิสัน
อันนี้คือจับเวลาใช่ไหม
อ๋อนายจะจับเวลาใช่ไหม
นายจะจับเวลาไหม
จับเวลาจับเวลาจับเวลา
จับเลยจับเลยจะได้
ได้ยินฉันไหมได้ยินฉันไหม
เดี๋ยวฉันจับเวลาให้โจเคเดี๋ยวฉันบอกว่าไปเดี๋ยวค่อยไปนะฉันจะทำ3 2
โอเคเดี๋ยวฉันจับให้เอดิสัน
ได้ยินฉันหรือเปล่า
โอเค
ได้ยินเอดิสันหรือเปล่า
ได้ยินฉันไหม
ได้ยินแล้ว
ได้ยิน
เอดิสันเดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเคเตรียมพร้อมนะ
โอเค
3
ให้โจเคไปก่อนนะ
2 1ไป
ปูดไอ้เหี้ยมันไม่ต้องบังคับเหี้ยอะไรเลยนี่หว่า โหยนี่เข้าวงในด้วยเป็นไงเข้าวงในด้วยแบบอุ้ยอุ้ยอันนั้นซิกแซกมีซิกแซก เป็นไงดูดิเข้าวงในเป็นไงโธ่ ป๊าดเอาเฮียอุ้ย เอาไม่ <laughs> เอาไม่ใช่ทางนี้เหรอ เอาไอ้เฮียทางไหนวะ เอาไอ้เฮียขวาหน้านี่หว่าไอ้สัตว์ โอ้ยยัดเป็ดเอ้ย โอ้ยเฮียกูนึกว่าขวานี้แม่เมื่อกี้กูแบบแรงๆเลยเมื่อกี้แรงๆเลย ซิ่งไปหน่อยบันไลแล้วมึง โอ้โห เฮีย <coughs> จำทางผิด ฮัลโหลนั้นได้ยินหรือเปล่าได้ยินหรือเปล่า
นายอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างล่างเนี่ย เมื่อกี้จำเส้นทางผิดแต่ดิไม่กวาดหลดน้ำเลยอ่ะ
มาเอ้ยดิฉันไปส่งเพื่อนแล้วดิฉันมาฉันจะรับไงอ่ะ โจเคอยู่ตรงนี้โจเคอยู่
โอเคเดี๋ยวจะรอตรงนี้นะ
โจเคอยู่ตรงนี้โจเคอยู่ตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยพวก
อ้าวนี่
เห็นฉัน
เห็น นี่
ฉันไหมพวก
นี่คือเมื่อกี้แบบจำเส้นทางผิดอ่ะมัน
ขึ้นได้หรือเปล่า
ได้ โอ้ย นายทำอะไรของนายเนี่ย เดี๋ยวรอเพื่อนมารับเลย หน้าทิ่มเลยเมื่อกี้ สัตว์เลย
เอาเมื่อกี้มันทิ่มอ่ะ
คือเมื่อกี้จำเส้นทางผิดแต่ดี
ตัวหนักอ่ะ นายไปไหนฮะเมื่อกี้
เมื่อกี้จำเส้นทางผิดแต่ดิเลี้ยวก่อนแล้วมันก็เลยโดน ตีนเขาอะ
โห ไอตัวหนักอ่ะไม่ก็ตกเลยอะ
โดนหนักอะไรเมื่อกี้ทิ่มข้างหน้านะนายดิหนัก เจ็ดเป็ด ไอ้เหี้ย
ฉันอุตส่าห์ได้ภารกิจมารับนายแต่ฉันก็มา จมน้ำแทน
อนาคตลางๆแล้วมึง เฮ้ย อันนี้คัดตัวแล้วใช่ไหม ไม้กวาดแม่งหมดแล้วมั้งไอ้เหี้ย แล้วไม้กวาดโดนไปสองอันจะเหลือกี่อันเนี่ย
เหลือ3 อัน <laughs> เพื่อนมา
หล่นพอกันเลย
มาเลย
วันดี
อันนั้นไปก่อนเลยนะไปก่อนเลยนะไปก่อนเลย
โอเคโอเค มันขึ้นได้ใช่ไหม
ได้ขึ้นได้
อ๋อ
เขามีมือถือด้วยเมื่อกี้เราไม่ได้ดูดิ เฮ้ยแต่เมื่อกี้ไม้กวาดเราซิ่งอยู่นะถ้าเราถูกเส้นทางถูกอ่ะใช่ป่ะ แม่งมาช่วยกูแท้ๆไอ้เหี้ย กลับลำปุ๊บหล่นน้ำเลย ก็คือที่นี่มันไม่มีมือถือไม่ใช่เหรอมันปี19อะไรไม่รู้ อยากต่อยป่าไอ้จอนปะ
เอ้ยโจเคมาสิ
นายช่วยวนเส้นทางอีกรอบนึงได้หรือเปล่า
ได้เดี๋ยวฉันไปวนมาใหม่ให้
ไม่ใช่ไปข้างหน้าเลยทางที่จำได้แล้ว
อ๋อได้ได้ได้
อี มันเลี้ยวขวาตรงไหนวะ อ๋อเจอข่าวนี้ก่อนปะ เจอข่าวนี้แล้วก็เลี้ยวขวาถูกหรือเปล่าอ้าวเมื่อกี้เนี่ยตอนแรกคิดว่าเลี้ยวแล้วโอ้โห
นายต้องไปมานายต้องมาใต้สะพาน
มาใต้สะพาน
ใช่แล้วก็มาตรงนี้นายก็เลี้ยวเข้าไปจอด เดี๋ยวฉันวนใหม่ให้พอปุ๊บนายออกตรงนี้ใช่ไหมนายตรง ตรงเลย เจอเขาใหญ่เลี้ยวขวา
เขาใหญ่เลี้ยวขวา
ใช่มาตรงนี้ ตรงนี้ใต้สะพาน นายก็เลี้ยวขวาเรื่อยๆเลย
เมื่อกี้แหละเลี้ยวขวาก่อนนี่ขวานี่แหละเมื่อกี้ เรียบร้อย
ผิดทางน่ะ
นี่เมื่อกี้คือแบบจำทางผิดด่านเลยแบบสะดุดแล้วก็แบบไม่กวาดหล่นน้ำลงไปเลยอ่ะ
คุณโจเค
ครับศาสตราจารย์
นี่คือนิมบัส1600ซึ่งมีราคาที่สูงพอสมควร
กูโดน
รักษาให้ดี
ครับศาสตราจารย์
ขอบคุณ
โทษทีโจเคเหมือนฉันจะนำทางนายไปก็ดีนะ
หนูว่าน่าจะครบ5 อันแล้วค่ะศาสตราจารย์หนูขอบคุณศาสตราจารย์มากเลยค่ะ
โอ้อีก
เดี๋ยวหนูจะ
เรื่องหนึ่ง
ศาสตราจารย์
ค่ะศาสตราจารย์เชิญ
แล้วทำไมเป็นกูคนเดียวอ่ะ
ถ้าหากว่าณเวลานี้ถ้าหากว่าท้องฟ้านั้นแปรปรวนฉันหมายถึงมีพายุโหมกระหน่ำขอให้พวกเธอเลิกฝึกซ้อมแล้วก็นำไม้กวาดมาเก็บไว้ตรงนี้แล้วก็กลับเข้าหอพักไปได้ แต่ช่วงเวลาแบบนี้สภาพอากาศยังเป็นปกติอยู่พวกเธอยังคงซ้อมต่ออยู่ได้
ขอบคุณค่ะศาสตราจารย์
นี่ขอจับเวลามาได้หรือเปล่า
ไม่
มั่นใจว่าเราจำเวลา
นายมานี่
คุณแอนนา
เมื่อกี้จำเส้นทางผิดเฉย
ฉันไปซ้อมได้เลยใช่ไหม
ๆเนี่ยอีกทีนึงแบบแก้ตัวนี่คือแบบเวลาดีสุดเลยอันนี้ฟันต้อง
ใครรู้เส้นทางอ่ะพาเราไปดูหน่อยสิเราก็จะดูเส้นทางนะ
ฉันรู้
ได้สิถ้านายจะขึ้นเส้นทางนายไปซ้อนกับเพื่อนเลยโจเคมูลงก่อน
นึกว่าให้โอกาสอีกทีนึง
ร้อย
ให้โอกาสกันอีกทีไม่ได้หรือไงอ่ะ
ฉันว่าเราแบ่งกลุ่มแต่ละไม้ไหมมันวุ่นวายมากเลยตอนนี้
ทุกคนกิฟฟินดอนนายต่อแถวแล้วจับกลุ่มให้ฉันได้ไหมคนที่เป็นคนที่ลงแข่ง
ไปกับฉันก็ได้ เอา
เดี๋ยวฉันขอ
ซิ่งนะบอกไว้ก่อนที่หนึ่งเลยนะ
เดี๋ยวมันจะวุ่นวายหน่อยเชื่อฉันว่า
อะไรมีคู่ไหม
ลงแป๊บนึง
เราคุยกันให้เรียบร้อยก่อนดีกว่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะวุ่นวายเหมือนเมื่อกี้เราไม่กวาด
คนที่นายไปกับโจเคไหมฉันไปกับอะไรก็ได้
เดี๋ยวฉันไปกับโจเคดีกว่าไหม
แสดงว่าอยากแบบว่าอยากผมปลิวใช่ไหมล่ะ
นายขึ้นมาเลยโจเค
นายยังว่ายน้ำ
เอ้าทำไมถึงไม่ให้ขับมา
ว่าไงไมเนอร์
ฉันว่า
ขอเป็นคนขี่ไม้กวาด
ควรหาคนที่ชำนาญทางไปกับ
ไม่ได้ขึ้นมา
อยากผมปลิวอ่ะนี่ใช่หรือเปล่า
ใครบอกว่า
จะไปดูทางไหม
ต้องใช้เวทมนต์ spacebar นะมันจะไม่หล่นน้ำ
ใช่ไหมเขาให้แบบเป็นบ้าน
กันฝึกเป็นเส้นทาง
ใครก็ได้ที่
ใครไม่รู้บอกแต่ฉันไม่รู้นะไม่ได้กอง
มีทักษะ
อยากลอง
นายไปกับโทนี่หน่อยสิเพราะว่าโทนี่เป็นคนทำให้กวาดตก
เหมือนเขาจะซ้อมกันเฉยๆนะ
แต่ทำไมศาสตราจารย์ด่าฉันคนเดียวเมื่อกี้ศาสตราจารย์ว่าฉันคนเดียว
เธอชี้ฉันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ถูกต้อง
ไม่ฉันแค่บอกมาฉัน
ไม่ขอเป็นคนขี่ได้หรือเปล่า
เธอได้กุญแจห้องหอนอนหรือยัง
แต่ดูนะโจเค
โทนี่ไม่ได้
เขารอแจกอยู่ข้างบน
ยังไงล่ะเมื่อกี้เขาจะต่อ
เวลานายเอาไม้กวาดออกมาใช่ไหมนายไม่ต้องทำอะไรเลยนะก็แค่ปล่อยตัวให้มันไปเรื่อยๆอย่างนี้
ก็เมื่อกี้แบบซิ่งแบบนี้เลยแต่คือจำทางผิดเฉย
ถ้านายรู้สึกว่าไม้กวาดมันจะตกให้นายไล่ไป control ให้มันขึ้นมา
ๆไม่มีตก
นายห้าม shift เข้าใจฉันใช่ไหม
โอเค
เข้าใจที่ฉันพูดจริงหรือเปล่าเนี่ย
เข้าใจพูดจริงเข้าใจพูดจริง
ฉันไม่อยากไว้วางใจให้นายเอาไม้กวาดไปขับเลยอะเพราะว่ามันคือความรับผิดชอบของฉันไง
แข่งกันได้แล้วนะบอกกันก่อนแข่งได้นะนี่เมื่อกี้เนี่ยเลี้ยวขวานี่
นายเลี้ยวขวาเหรอ
เมื่อกี้ไงขวาเมื่อกี้จำทางผิดอ่ะ
นี่นายต้องไปทางนี้ นายสังเกตด้านหน้า ด้านหน้ามันจะมีภูเขาสองลูกเห็นไหม
ก็ตอนแรก
ทางซ้ายนะเห็นหรือเปล่า
เห็นอันนี้เห็นชัดเจน
แล้วทีนี้นายก็ต้องเลี้ยวขวาเข้านี่อุโมงค์
แล้วถ้าสมมติตอนมาแล้วแบบหมอกเยอะๆอะพายุโหมกระหน่ำแล้วแบบไม่เห็นภูเขาทำไง
ก็สังเกตสินายก็ต้องเลี้ยวขวาไงอย่างที่ฉันทำเมื่อกี้
อ่ะเกณฑ์เลี้ยวขวา
เนี่ยนายก็ต้องเลี้ยวขวามาตลอดเนี่ยเห็นปะ
อ่ะ
เนี่ยนายต้องเลี้ยวขวาตลอด เสร็จแล้วนายก็ต้องเข้ารูตรงนี้ เข้าใจที่ฉันพูดหรือเปล่า
เข้าใจลองดูไหม
นายเรียนพื้นฐานหรือยังอ่ะ
โอ้ยเรียนหมดแล้ว
ไม่เคยเจอนายนะ
เราเรียนคนละเวลากันหรือเปล่า
หรือเปล่า
เรียนคนละเวลากันหรือเปล่า
ถ้านายโกหกฉันนายมีปัญหาแน่
ไม่ได้โกหกพูดความจริง
ฉันไม่เคยเห็นนายมาเรียนพื้นฐานเลยโจเค เพราะฉะนั้นคนที่ยังไม่ได้เรียนพื้นฐานฉันจะไม่อนุญาตให้ขับไม้กวาดหรอกนะ
อ้าวแล้วเมื่อกี้ทำไมถึงปล่อยให้ไปอ่ะ
แต่พอปล่อยไปก็ฉันไว้วางใจนายไงพอปล่อยไปแล้วเป็นยังไงล่ะ
ก็ลองไว้วางใจอีกทีนึงหรือเปล่าล่ะได้หรือเปล่า
ไม่ฉันจะไม่ไว้วางใจนายแล้วนายลงไปได้ละ
ทำไมใจร้ายจัง
อ๋อ โว้ฉันคิดว่านายจะไม่กลับมาแล้ว
ทำไมใจร้ายจังก็ไม่รู้
บ้านอ่ะฉันอยาก
เออ ใครบอกสูตร spacebar อ่ะ
สูตร spacebar
ใช้งานได้ไหม
งั้นเดี๋ยวพวกนาย ผลัดกันฝึกคนละรอบก่อนอย่าเพิ่งแข่งจับเวลาโอเคป่ะ
ได้
โอเคงั้น
วิโน่ว่าไงจับ
คุยกันเลยเดี๋ยวฉัน
จับกลุ่มไหม
ฉันฝึกบ่อยแล้วเดี๋ยวฉันฝึกก่อนแล้วกัน
ฉันว่ามันก็พอๆกันแหละสำหรับฉันนะแต่ว่า
ถ้าจากกลุ่มสามคนอ่ะ
สำหรับฉันมันจะช้าตรงนี้แหละช้าตอนเข้ามันเนี่ย
ใจเย็น
โอ้ย
อันเข้าตรงนู้น
มากขอบคุณมาก
ฉันว่าทางปัญหาเส้นทางตรงแบบตรงมาเลยอ่ะไม่ต้องเลี้ยว
ผู้หญิงคนนี้ชื่ออะไรนะ ผู้หญิงคนนี้ชื่ออะไรนะ
มันเร็วเลย
ใช่ไหมล่ะฉันคิดว่ามันต้องการให้มันมีทางตรงแบบตึกอ่ะ
อย่าให้เด็กบ้านอื่นเด็ดขาดเข้าใจไหมเมื่อสักครู่นี้มีเรื่องแล้วฉันจะต้องยึดไม้กวาดพวกเขาแล้วนะ
เดี๋ยวกูเจอไม้ว่าขึ้นไปกูโดนเขาด่าอีก เดี๋ยวกูจับเวลาเองแม่งเลย กูเดี๋ยวตัวซิ่ง
พวกนายเมื่อกี้ได้ยินแล้วไหมศาสตราจารย์บอกแล้วว่า
จะลองอีกเหรอโทนี่อลันได้ไป
เด็ดขาดนะไม่งั้นพวกเราจะไม่ได้
เดี๋ยวให้อลันไปกับโทนี่ไป
ได้เลย
ฉันมาแล้วเราเปิดเท่าไหร่อ่ะ
กลุ่มฉันหายไปไหนละ
นี่ฉันอยู่กับแต่คนไปไหนไม่รู้
ฉันเร็วกว่าเธอแน่นอนไม่เชื่อลองว่ากันดูไหมอ่ะลองดูไหม
53
นายจับเวลาให้ฉันได้หรือเปล่ารอบนี้
ฉันอยากรู้ว่าแบบไหนมันจะเร็วมากกว่ากันอ่ะ
แบบที่ฉันขับเร็วที่สุด
โอเคนายไปยืนอยู่กำแพงไป
ต้องยืนข้างซ้าย
เข้าใต้สะพานให้ได้นะ
ใช่นั่นแหละถูกแล้ว
ฉันแนะนำนะ
ใต้สะพานเหรอ
การทรงตัว
ใต้สะพานรูนะ
เนี่ยมันมาฝึก
ใช่เธอพุ่งมาเลยปะ
ฉันจะนับนะ
พุ่งไปเลย
สรุปแล้วครับ
แต่ฉันว่าฉันก็เหลือเพราะว่าเธอว่าเหลือแค่ตรงนี้เมื่อกี้มันฉันเห็นมันเธอชนตรงนี้
ใช่ใช่ชนตรงนั้น
ตอนเธอชนอ่ะมันประมาณ49 50แต่เธอมาถึงตรงเมื่อกี้53
แล้วนาย
ไล่กูไปยืนกำแพงว่าไง
ได้
ไม่ลองให้ฉันสั่งกับจริงเหรอ
เทรนเนอร์นะ
โอเคนายไม่ไหวเหรอ
ไม่ไหวอะไรยังไม่ได้ลองเลยโดนดูดิไม่เชื่อใจกันเลยอ่ะ
ก็จมไปสักรอบนึงไม่ใช่เหรอ
อันนั้นมันจำ
ตอนเลี้ยวมันต้องสูง
ทางผิด จำทางผิดอันนั้นน่ะ